สัญญาเช่านะคะ ต้องติดอากรแสตมป์ค่ะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะว่าเจ้าอากรแสตมป์นะคะ ที่ติดลงในสัญญาเช่านะคะ มีวิธีการคำนวณยังไง ราคาเท่าไหร่ จริงๆ วิธีคิดง่ายมากเลยค่ะ ก็คือทุก 1,000 บาทนะคะ ก็คิดที่ 1 บาทค่ะ ตลอดอายุสัญญาเช่านะคะ อย่างเช่นนะคะ ค่าเช่า 10,000 บาทนะคะ ถ้าเขาเช่า 1 ปีใช่ไหมคะ 12 เดือน ก็เอา 10,000 บาทนะคะ คูณ 12 ไปเลย ได้ 120,000 บาทใช่ไหมคะ คูณ 0.1%หรือ 1 บาทต่อ 1,000 นี่แหละนะคะ ก็จะอยู่ที่ 120 บาท นั่นคือค่าอากรแสตมป์ที่เราจะต้องติดค่ะ แล้วเจ้าอากรแสตมป์นี้นะคะ ไปซื้อที่ไหนใช่ไหมคะ ต้องไปซื้อที่กรมสรรพากรค่ะ และถ้าไม่ติดตั้งแต่แรกเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดกรณีพิพาทติดย้อนหลังได้ค่ะ แต่ว่ามันจะมีเบี้ยปรับนะคะ อากรเต็มจำนวนเนี่ยนะคะ ให้ติดที่ฉบับของผู้ให้เช่าหรือว่าฉบับหลัก ส่วนของคู่สัญญานะคะ คู่ฉบับนะคะ ก็ให้ติดที่ 5 บาทค่ะ ก็จะทำให้สัญญาเนี่ยสมบูรณ์ถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ เวลามีปัญหานะคะ ก็เอาไปใช้ในศาลได้ค่ะ